ขณะนี้เราได้พาท่านมาสู่สำนักปฏิบัติธรรมของบุตรภานะครับ บริเวณ บริเวณก็อยู่ขนาดนี้นะครับ มีหมาหลายตัวเลย มีไก่ด้วยนะครับไก่กระดักกระดัก มีหมาไอ้แป้งนี่ไอ้แป้ง ป๊อปอายป๊อปอายนี่ไอ้ป๊อปอาย
พี่จะต้มให้มันเลยเลยใส่ตู้ไว้
นี่สำนักปฏิบัติธรรมนะครับ วันวันก็นั่งเล่นอยู่ข้างหลัง สวดมนต์ทำสมาธิ นี่ก็มีแม่ครัวนะครับนี่มานั่งทำแม่ครัวสับไก่ นิ้วไม่เอาเด้อ นี่ปุณภาครับกระดับกระดับมาตรงนี้นี่บรรยากาศ สำนักไฟยังไม่ติดเลยครับมือ เอาขึ้นแล้วครับ อืมทำอะไรกินอ่ะ
นี่ของหมา อันนั้น
กระเพาะ
กระเพาะหมู
อืม
อ่าแล้วก็จะมีนะครับข้างหลังก็จะเป็นพื้นที่นะครับใช้สอย นี่ดูห้องน้ำกันนะครับสมถะนะครับเอาสังกะสีมาแปะ ด้านหลังก็จะเป็นทุ่งนา นี่บรรยากาศ บ้านของผมนี่แหละนะครับ พามาดูบรรยากาศนะ ป๊อปอายอันนี้ป๊อปอายป๊อปอายนอนอยู่ตรงนี้ มีต้นไม้สวยๆร่มเงา วันนี้ก็พามานะครับดู สำนักปฏิบัติธรรมนะครับอยู่หลังบ้านแม่ คือออกไปข้างนอกไม่ได้หมาตามมาขายของไม่ได้นะครับตรงนี้ นี่หน่อย นี่ปฏิบัติธรรมนะครับ กินแล้วนอนนอนแล้วกินนะครับปฏิบัติอย่างนี้นะครับ อิ่ม
สวดมนต์
สวดมนต์นะครับ
นั่งสมาธิเดินจงกรม
นะ
ปล่อยวาง
ตอนนี้บ้านปลายชีวิตนะครับหลังเส้นสมองตีบนะครับก็มาปฏิบัติอยู่บ้านนอกเรานี่แหละ ชอบใจก็กดไลค์กดแชร์นะพี่น้องนะไม่ชอบก็มึงก็ดูเฉยๆก็พอนะครับไม่ต้องกดอะไรอยู่เฉยๆไม่ต้องไม่ต้องเสนอตัวหรือคอมเมนต์อะไรนะครับ ขอบคุณมากนะครับ